สวัสดีครับวันนี้อยู่ช่องสับขาเลาะครับผมวันนี้มีแนวทางฟุตบอลมาให้อีกหนึ่งคู่นะครับ เป็นบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับผม ระหว่างนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับเปิดบ้านรับการเยือนของทางด้านเบรนท์ฟอร์ดครับลองดูฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังของทางด้าน นอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับผมชนะ 1 ครับแพ้ 3 ครับเสมอ 1 ครับผมแมตช์ล่าสุดนะครับแพ้แมนซิตี้ไป2-0ครับเรามาดูฝั่งทางด้านทีมเยือนบ้างนะครับเป็นเบรนท์ฟอร์ดนะครับแพ้ 3 ครับเสมอ 2 ครับผมแมตช์ล่าสุดแพ้อาร์เซนอลไป1-0ครับ เรามาดูแมตช์ล่าสุดที่เคยพบกันของทั้ง 2 ทีมนะครับเป็นเบรนท์ฟอร์ดนะครับที่เอาชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ไปได้นะครับ2-1ครับผมคู่นี้นะครับมองแนวทางไปที่ทีมเยือนครับผมเบรนท์ฟอร์ดน่าจะทำประตูได้อย่างแน่นอนครับผม ช่วงนี้นะครับนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับฟอร์มไม่ค่อยดีเลยครับผมนะครับ ขอมองแนวทางไปที่เบรนท์ฟอร์ดแล้วกันครับคู่นี้ครับผมหรือไม่ก็อาจจะเสมอครับคู่นี้ครับผม คู่นี้ฟันธงครับเบรนท์ฟอร์ดครับผมลองเบรนท์ฟอร์ดแน่นอน พี่ๆน้องๆคนไหนนะครับสนใจอยากจะเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับปัดขวามาได้เลยผมทางเข้าอีหน้าช่องครับชอบก็จัดขัดก็สวนสวัสดีครับ